สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษา เรามาถึงในหน่วยที่ หก การใช้งานโปรแกรม Microsoft PowerPoint ในสำนักงาน โปรแกรม PowerPoint ในสำนักงาน หลักๆแล้วก็จะมีบทบาทในการนำเสนอข้อมูล ในช่วงที่มีการประชุม ไม่ว่าจะเป็นการประชุมเล็กหรือประชุมใหญ่ก็แล้วแต่ การประชุมเล็กเขาก็อาจจะนัดบ่อยๆหน่อย เช่นอาจจะนัดอาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ยเป็นอาจจะเป็นประชุมในแผนกหรือว่า อาจจะเป็นเฉพาะ หัวหน้างานอย่างเงี้ยเจอกัน เราก็จะต้องใช้ PowerPoint ในการนำเสนองาน เพื่อที่ให้การนำเสนอมัน มันดูดีมันดูมีความชัดเจน มีความตื่นตาตื่นใจแล้วก็ มันดูเป็นมืออาชีพกว่าที่จะเอา Word หรือ Excel ขึ้นจอนำเสนอโดยตรงอย่างนี้ การทำแบบนั้นมันดู มันดูไม่เป็นมืออาชีพแล้วก็ เหมือนกับเราไม่ไม่ใส่ใจกับการนำเสนอ แต่ถ้าเราทำ PowerPoint มาอย่างนี้ เราอาจจะดึงภาพจาก Word หรือ Excel มา แต่ก็การทำ PowerPoint ให้มันมีรูปแบบ จัดรูปแบบการนำเสนอให้ดูมีความน่าสนใจมันก็จะ ช่วยให้เรานำเสนอได้ดีขึ้น สื่อ PowerPoint มันก็จะเป็นการ ช่วยในการพูดการนำเสนอให้ ให้มีความชัดเจน จริงๆจริงๆมันก็อยู่ที่ point ที่เราทำด้วย ส่วนในสำนักงานก็อาจจะมีการประชุม การประชุมรอบใหญ่อย่างนี้รอบใหญ่เช่น มี มีทั้งเจ้าของบริษัทหัวหน้าแผนกทุกแผนกอย่างเงี้ยมา มาพูดคุยกันซึ่งอาจจะเป็นเดือนละครั้ง แบบนี้ก็ยิ่งยิ่งจะต้องทำสื่อ PowerPoint ให้ดีมากขึ้น หรือว่าอาจจะต้องไปนำเสนองานกับลูกค้าข้างนอกอย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็นการนำเสนอออนไลน์ก็แล้วแต่ เราก็จะต้องทำสื่อในการนำเสนอให้ดี ซึ่งจริงๆปัจจุบันอะโปรแกรม โปรแกรมที่มันเป็นประเภท PowerPoint อะ โปรแกรมนำเสนอมันมันไม่ได้มีแต่ PowerPoint หรอก มันมีเยอะแยะมากมายเดี๋ยวนี้ ทั้งแบบฟรีทั้งไม่ฟรี ถ้าแบบฟรีก็ยกตัวอย่างเช่น Canva อย่างเงี้ย Canva ก็จริงๆมันก็มี มีแบบไม่ฟรีก็มีแต่ว่า โดยหลักแล้วทุกคนก็ใช้ฟรีกัน แบบฟรีก็เกินพอสำหรับ Canva สามารถใช้ผ่านเว็บไซต์ได้ด้วย ในการใช้งานก็ง่ายเอาจริงๆมันก็อาจจะง่ายกว่า PowerPoint ด้วย แต่ PowerPoint ถ้าเราเรียนรู้ไปสักแป๊บหนึ่งมันก็ มันก็ไม่ได้ยาก แล้วก็มีจุด PowerPoint ก็มีจุดขายของเขาอยู่ เช่น มันสามารถทำงานแบบออฟไลน์ได้ คือ มันไม่ต้องมีอินเทอร์เน็ต ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถ สร้างสไลด์ได้ แล้วก็ นำเสนองานได้ โดยที่รูปแบบการทำมันก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์ ส่วนโปรแกรม ประเภท PowerPoint อย่างอื่นก็จริงๆก็มีมาในระบบปฏิบัติการทุกตัวนะ ถ้าใน Windows เขาก็นิยมใช้ PowerPoint กัน ถ้าใน Linux ก็จะใช้อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นของฟรีเลยไม่ต้องซื้อ ส่วนในระบบ Macintosh ของ Apple ก็จะมีติดมากับระบบปฏิบัติการเหมือนกัน แล้วมันก็มาพร้อมกับเครื่อง Mac อยู่แล้ว เครื่อง Mac มันก็มีราคาสูงอยู่ เขาก็จะแถมมาให้ เป็นโปรแกรมชื่อ Keynote ส่วนที่เรานิยมเห็นกันบ่อยๆก็จะเป็น Google Slide โปรแกรม Google Slide ก็ใช้งานได้ง่าย โอเค เดี๋ยวก่อนที่จะลงไปเรียนกันลึกๆ ครูก็จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อน มีทั้งหมดห้าข้อ อันนี้ข้อข้อ หนึ่งจุดสี่ รู้สึกว่าจะพิมพ์ผิด ข้อ หนึ่งจุดสี่ เปลี่ยนเป็นจุดเด่นของโปรแกรม Google Slide ไม่ไม่ใช่ Google Sheet ตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น Google Slide อันนี้ก็ใช้งานฟรีเหมือนกัน Google Slide นักเรียนลองทำดูนะ พอเสร็จแล้วก็โอเค นักเรียนทำ ก่อนเรียนอย่างเงี้ย พอเราเรียนปุ๊บเดี๋ยวเรามาทำหลังเรียนอีกที เราจะได้เห็นการพัฒนาตัวเองว่ามัน ว่าเรามีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นอย่างนี้ เป็นการวัดตัวเองไปในตัว ก่อนที่จะ ไปทำข้อสอบจริงมันก็จะมีประโยชน์ โปรแกรม PowerPoint อ่ะมันจริงๆมันมี เราจะเรียกว่ามันเป็นโปรแกรมต้นแบบของโปรแกรมนำเสนอในยุคนี้ก็ว่าได้ เพราะว่า PowerPoint มันถูกผลิตด้วยบริษัท Microsoft แล้วมันก็ คือโปรแกรมมันมากับโปรแกรม Microsoft Office อ่ะมันมาในชุด Office ซึ่ง ชุด Office มันก็มีมานานแล้ว มีมาน่าจะประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ซึ่งสมัยก่อนโปรแกรมนำเสนอมันมีอยู่ มันมีอยู่ไม่กี่โปรแกรมหรอก น่าจะแค่ประมาณ สองถึงสาม โปรแกรม แต่โปรแกรมที่มันใช้ดีแล้วก็ work สุดก็เป็น PowerPoint ซึ่ง ซึ่งในคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเขาก็จะใช้ตัวนี้กันมาก แล้วก็เพิ่งมามีไม่เกือบ น่าจะสัก สามสี่ ปีนี่แหละที่ ขออภัยด้วยครับ สามสี่ปีนี่แหละที่ ที่มันมีโปรแกรมนำเสนออื่นๆเพิ่มเข้ามาที่เป็นทางเลือก สำหรับคนไม่อยากใช้ PowerPoint แต่เมื่อ สิบ ยี่สิบ ปี สิบ ปี หรือว่า เจ็ดแปด ปีที่แล้วส่วนมากเขาก็จะใช้ PowerPoint กันโปรแกรมเดียว นอกจากว่าคนที่จะใช้ระบบปฏิบัติการ Mac อย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ใช้โปรแกรมของ Microsoft อยู่แล้ว เขาก็จะใช้ Keynote ของเขาไป ซึ่งจริงๆเมื่อก่อนมันก็เป็นส่วนน้อย การที่เราเรียนรู้ PowerPoint เนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ตรงที่บางทีมันต้องส่งงานต่อกันอย่างเงี้ยในสำนักงานอย่างเงี้ย ถ้าเราใช้ PowerPoint เหมือนกันแล้วก็จะสามารถ แก้ไขงานหรือว่าบางทีเราอาจจะเอาแม่แบบมาจากคนอื่นอย่างเงี้ย เราก็จะเป็นแม่แบบของ ของ PowerPoint อ่ะพอก๊อปหากันปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็ สามารถปรับเปลี่ยนใช้งานได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปทำใหม่แต่ถ้าเราใช้โปรแกรมอื่นแปลกๆมาอย่างเงี้ย ในออฟฟิศสำนักงานเราไม่ได้ใช้มันก็ จะทำให้เกิดปัญหาเวลามีการส่งไฟล์ต่อกัน ปัจจุบันโปรแกรม Microsoft PowerPoint ก็ ก็ซื้อก็ไม่ได้ราคาสูง ถ้าซื้อขาดก็มาในชุด Office เลย Word Excel พวกนี้แหละ ก็ไม่กี่พันบาทก็ถือว่าถูกกว่าเมื่อก่อนมากสำหรับการซื้อขาดครั้งเดียว แต่ถ้านักศึกษาคนไหนมีงบน้อยก็ ให้ใช้วิธีซื้อเป็นออนไลน์ เป็นเช่าซื้อเป็นรายปีก็จะไม่กี่ร้อยบาท ข้อดีคือใช้ได้ทุกระบบปฏิบัติการคือใช้ในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่เป็น Windows ก็ได้หรือคอมตั้งโต๊ะหรือจะเป็น MacBook iPad ก็จะได้หมดในสิทธิ์เดียวกัน ก็ถือว่าเป็น เป็นความสะดวกในยุคนี้ เดี๋ยวกิจกรรมแรกครูก็จะให้นักเรียนทำ ทำเป็นประวัติส่วนตัวแนวตั้งด้วย PowerPoint รูปแบบ รูปแบบแรกครูจะให้นักเรียนทำเป็นรูปแบบอันนี้ก่อนที่ครูดีไซน์มา ในกิจกรรมนี้นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ในการ ในการทำ PowerPoint เป็นแนวตั้ง ข้อดีการทำเป็นแนวตั้งก็คือนอกจากนำเสนอบนจอได้แล้ว เรายังสามารถสั่งปริ้นออกมาเป็นกระดาษ เอ สี่ ได้ ก็คือทำงานแล้วมันได้สองต่อ คือเราทำปุ๊บเราก็ปริ้นออกมาใช้แนบ เอกสารหรือว่ายื่นสมัครงานอะไรก็ว่ากัน การใส่รูปใส่รูปปุ๊บเราก็ใส่รูปเป็นวงกลมได้ด้วยมีการตัดรูปอัตโนมัติ มีการใช้เชฟเหมือนคล้ายๆใน Word ที่ครูสอนไปไอ้สีฟ้าๆเนี่ยเรียกว่าเชฟ เอาเชฟใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการเน้น เน้นคำหรือเน้นรูปในช่วงนั้นนะ นะเพราะเราใส่สีฟ้าปุ๊บมันจะได้ดูเด่นขึ้นชัดเจน สังเกตดูด้านขวานี่ก็จะเป็นเชฟ ตรงนี้ก็จะเป็น ก็จะเป็นเชฟแบบ มนๆหน่อย การใส่เชฟเข้าไปแล้วค่อยใส่ข้อความอ่ะมันจะเป็นการเน้นคำให้เป็นจุดจุดมองสายตา เราก็มองหัวข้อก่อนแล้วค่อยไปอ่านข้างล่าง มันจะได้มีความเข้าใจมากขึ้น ดีกว่าเราไป อยู่ๆเราพิมพ์หัวข้อขึ้นมาอย่างอยู่ๆเราพิมพ์ประวัติ การศึกษาขึ้นมาเฉยๆอย่างนี้ แล้วมาพิมพ์ข้างล่างนี่มันก็ดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ เราก็ใส่เชฟเป็นพื้นหลังให้มันจะได้ดูดีขึ้น แล้วก็การใช้ฟอนต์ การใช้ฟอนต์ภาษาอังกฤษการใช้ฟอนต์ไทยในการจัดรูปแบบ ข้อความหลักๆแล้วก็การหมุนตัวหนังสือให้เป็นแนวตั้ง อันนี้ก็เป็นเรื่องการดีไซน์ ให้มันดูมีน้ำหนักแล้วก็ดูน่าสนใจ กิจกรรมแรกเราก็จะทำอันนี้แหละหลังจากนั้นครูก็จะให้นักเรียนลองลองออกแบบเอง อันแรกเราลองทำเพื่อให้เรารู้การใช้เครื่องมือดูก่อน วิธี วิธีเรียกใช้งาน PowerPoint นักเรียนก็ เปิด ดับเบิลคลิกที่ไอคอน PowerPoint ที่เป็นสัญลักษณ์ส้มๆอันนี้ ถ้าเกิดว่าบนเดสก์ท็อปของนักเรียนไม่มีก็ นักเรียนก็มากดที่ปุ่ม Start แล้วก็ พิมพ์คำว่า Power นักเรียนก็จะเจอแอป PowerPoint สำหรับคนที่ติดตั้งโปรแกรม Microsoft Office ลงเครื่องนะจะเจอ แต่ถ้า ไม่ได้ซื้อหรือว่าไม่ได้ติดตั้งแบบออนไลน์ลงมาก็จะไม่มี นักเรียนก็สามารถไปดาวน์โหลดได้จากเว็บของ Microsoft แต่ก็จะเป็นตัวทดลองใช้ก่อน แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยซื้อเป็นซื้อขาดหรือว่าซื้อเป็นรายปีก็แล้วแต่ สนับสนุนให้ใช้ของลิขสิทธิ์นะเพราะว่า ผู้พัฒนาจะได้ มีรายได้พอมีรายได้ปุ๊บเขาก็สามารถพัฒนาเวอร์ชันใหม่ต่อๆมาให้เราใช้ เราจะได้ใช้โปรแกรมดีๆมีคุณภาพกัน พอนักเรียนเปิด PowerPoint ขึ้นมาครั้งแรกจะเจอหน้านี้ ถ้าเราเลือกงานนำเสนอเปล่ามันก็จะเป็น เป็นหน้าขาวๆมาให้เรา เราก็จะต้องดีไซน์ต้องออกแบบอะไรเองค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่ เพิ่งเริ่มต้นครั้งแรกยัง ยังไม่สามารถออกแบบดีไซน์หน้าตางานเองได้เราก็ ให้ใช้วิธี ธีม หรือว่าแม่แบบที่มันเป็นสำเร็จรูปมาแล้วก็จะสะดวกกว่า โดยการเรียก กดที่ปุ่มธีมเพิ่มเติม นักเรียนก็จะเจอเนี่ยธีมเยอะแยะมากมายให้เลือก ไม่ว่าจะเป็น เป็นธีมสำหรับใช้สำหรับงานแกลเลอรี่ งานรวมรูปอย่างเงี้ยหรือว่า หรือว่าเป็นบล็อก อันนี้หลักๆก็คือ ให้ดูโทนก่อนว่าเราอยากได้โทนแบบไหน แล้วเดี๋ยวเราสามารถมาแก้ตัวหนังสือปรับรูปได้ แต่ถ้าตรงนี้ยังไม่พอนักเรียนก็มากด กดที่คำว่างานนำเสนอ นักเรียนก็มากดลงเนี่ยตรงหัวข้อนี้ งานนำเสนอ ขั้นตอนตรงนี้ต้องจริงๆต้องใช้อินเทอร์เน็ตนิดนึง เพราะว่าไอ้ธีมพวกนี้มันจะโหลดจากอินเทอร์เน็ตอีกทีนึง ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตมันก็จะขึ้นมาน้อยหน่อย เนี่ยมันก็จะเจอเนี่ยธีมแม่แบบมากมายเนี่ยนักเรียนก็ดูว่าอยากได้เป็นแนวไหน เนี่ยมันก็จะมีธีมเกี่ยวกับ ออกแบบการท่องเที่ยว หรือว่าเป็นธุรกิจดิจิตอล ออกแบบนันทนาการ หรือว่าการนำเสนอสมัยใหม่ การออกแบบเกี่ยวกับโรงเรียนอย่างเงี้ยออกแบบร้านกาแฟ มันก็จะมีเยอะแยะมากมาย ขั้นแรกให้นักเรียนเลือกเลือกโทนที่ชอบ แล้วก็ให้มันใกล้เคียงกับกับสิ่งที่เราจะทำมันก็จะดี สมมติว่าครูเลือกงานนำเสนอระดับประถมตรงนี้ ของครูเลือกอันนี้ดีกว่างานนำเสนอทางธุรกิจดีกว่า มันจะได้เข้ากับวิชา การจัดการสำนักงาน พอเราเลือกปุ๊บเราก็กดสร้าง มันก็จะดาวน์โหลด template เข้ามา สมมุติว่าเราเลือก template เข้ามาอย่างนี้ข้อดีก็คือ มันใส่เอฟเฟกต์เกี่ยวกับ การเปลี่ยน การเปลี่ยนกับภาพเคลื่อนไหวอันนี้มันเป็นจุดขายของ PowerPoint คือมันพอเราเลือกแม่แบบปุ๊บเนี่ยมันจะใส่มาให้แล้วไอ้สองอย่างนี้ เราสามารถทดสอบได้โดยการกดที่ปุ่มเนี่ยนำเสนอขวาล่าง คนที่ยังไม่เคยใช้ PowerPoint เวลา เวลาทำสไลด์เสร็จปุ๊บอะแล้วเราอยากจะนำเสนอ ให้เรากดที่ไอคอนตัวนี้ ไอคอนตัวนี้แล้วมันและ PowerPoint ก็จะกลายเป็นโหมดเต็มจอให้ โหมดเต็มจอพร้อมกับเอฟเฟกต์ที่เราใส่ ใส่มาเนี่ยมันก็จะขึ้นมาหมดเลย เนี่ยนักเรียนลองกดกดดูก่อน จะเห็นว่าเนี่ยมันก็จะมีแม่แบบมาแล้วที่เรา ที่เราใส่มา ที่เขาใส่มาให้เรา จากนั้นเราก็ มาแก้ไขข้อความหรืออาจจะ เปลี่ยนรูปอะไรนิดหน่อยพวกนี้ ซึ่งมันจะมีบล็อกมาให้ อันนี้เมื่อกี้ครูเปิดดู อันนี้ยังยังไม่มีการใส่เอฟเฟกต์มา ซึ่ง ซึ่งบางอันก็ไม่ได้ใส่มา อันนี้ อันนี้เป็น ครูก็เพิ่งเคยเจอ อันนี้อันแรกไม่ได้ใส่มา ปกติมันก็ จะใส่เอฟเฟกต์การเปลี่ยนมาให้บ้าง เราลองมาใช้เอฟเฟกต์การเปลี่ยนดู มันจะทำให้เวลา เวลาสไลด์หนึ่งไปสอง สองไปสามเนี่ยมันมีความน่าสนใจ มีความ smooth มากขึ้น เราลองเลือกสักอันหนึ่ง เนี่ยพอนักเรียนกดปุ๊บอย่างเงี้ยมันก็จะ preview ให้เรา เหมือนนักเรียนชอบแบบไหนก็ เราลองกด เดี๋ยวครูลองเอาแบบนี้แล้ว แล้วก็สไลด์ที่สองก็เอาเอาแบบเดิม พอสไลด์ที่สามเราอาจจะเปลี่ยนสักหน่อย ให้มันดูมีความน่าสนใจ โอเค แต่เราลองทำสี่อันจริงๆจริงๆมีวิธีทำทีเดียวหมดก็ได้ โดยการคลิกที่สไลด์แล้วนักเรียนกดปุ่ม shift ค้างไว้ shift บนคีย์บอร์ด shift แล้วก็คลิกเนี่ย นักเรียนก็จะเห็นว่ามันเลือกเลือกทีละหลายหลายอัน แล้วเราก็กดเลือกตรงนี้ทีเดียว ทุกอันก็จะใส่เหมือนกัน แต่จริงๆครูครูไม่แนะนำให้ให้ทุกอันใช้เอฟเฟกต์การเปลี่ยนเหมือนกัน เพราะว่า มันจะดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ <coughs> แต่จริงๆก็แล้วแต่แล้วแต่งานการนำเสนอด้วย ถ้าเป็นงานนำเสนอของราชการหรือว่าหน่วยงานที่เขาซีเรียสซีเรียสเราก็อาจจะไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์ ใส่เอฟเฟกต์เยอะ แต่ถ้าเป็นเพราะมันมันดูน่ารำคาญเวลาใส่เยอะ เพราะว่าเรา เพราะส่วนมากหน่วยงานราชการหรือว่าสำนักงาน ใหญ่ๆที่เขาเน้นดูผลงานอย่างเงี้ยมัน บางทีเขาไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเอฟเฟกต์พวกนี้เท่าไหร่เขาเน้นดูเนื้องานมากกว่า แต่ถ้าเป็นการนำเสนอหรือว่าการสอนเด็กอย่างเงี้ยเด็กเล็กๆ ก็อาจจะต้องใช้ ใช้เกี่ยวกับเอฟเฟกต์ที่มันดูน่าตื่นตาตื่นใจเพื่อที่จะดึงความสนใจของเขาเข้ามา เช่นสมมุติ เช่นนี้ เอฟเฟกต์ที่เป็นพวกรวงผึ้งแบบนี้ครูไม่แนะนำให้ใช้ ใช้ในหน่วยงานราชการหรือในออฟฟิศมันดูเยอะไป จริงๆเอฟเฟกต์มันก็มีเยอะกว่านี้ เดี๋ยวเราลองทดลอง preview ดู มาที่สไลด์หนึ่งก่อนแล้วก็กดเข้าสู่โหมดการนำเสนอเต็มจอ อย่างนี้พอกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์การเลื่อนผ่านหรือเวลาเราเปลี่ยนสไลด์ วิธีเปลี่ยนสไลด์ เวลานำเสนอจริงๆนักเรียนอาจจะใช้ pointer ก็ได้ pointer ก็คือ รีมเป็น คล้ายๆเป็นรีโมทไร้สายสำหรับการเปลี่ยน PowerPoint หรือว่าถ้าใครหา pointer ไม่ได้ก็สามารถใช้เมาส์ไร้สายหรือคีย์บอร์ดไร้สายแทนได้ พอกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยน มันก็จะดูไม่แข็งมันก็จะดู ดูดีขึ้นทั้งการกลับหน้ากลับหลัง เพราะฉะนั้นนักเรียนควรจะใส่การเปลี่ยนทุกอัน คราวนี้นอกจากการเปลี่ยน การเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเราสามารถใส่ มาที่หัวข้อภาพเคลื่อนไหวเนี่ยเราสามารถ เราสามารถทำให้ Object หรือว่า ภาษา เป็นภาษาคอมหน่อยเรียกว่า Object หรือว่าเป็น ถ้าเป็นอธิบายทั่วๆไปก็คือนี่ นี่ไอชิ้นไอชิ้นพวกนี้เช่นชื่อเรื่องนำเสนอแล้วก็ไอ้บรรทัดข้างล่างเนี่ย เราอาจจะใส่เป็นขยายความอะไรสักอย่าง สมมุติว่าเรา เราอยากให้มันค่อยๆขึ้นมาหรือมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมเนี่ยเราก็ มา มาเลือกตรงนี้เพิ่ม ครูลอง ครูลองใช้แบบเรือนเข้าแล้วก็ข้างล่าง ลองใช้แบบคลี่ดูถ้านักเรียนมากดที่ปุ่มนี้ก็จะเจอเยอะแยะมากมาย ภาพเคลื่อนไหวเอฟเฟกต์อันนี้เราสามารถออกแบบได้เองนะโดยการ โดยการใช้ตรงเมนูข้างล่างนี่เมนูจากเส้นพวกนี้ เราสามารถออกแบบได้เอง แต่ว่าถ้าไม่อยากเสียเวลาออกแบบเองก็ PowerPoint ก็มีรูปแบบมาให้เยอะ แต่เราก็เลือกสามารถเลือกใช้ได้ ถ้าเลือกสังเกตดูได้มันจะมีลำดับเนี่ยเขียนว่าหนึ่ง เนี่ยมันจะมีลำดับตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยหนึ่ง สอง สามเนี่ยหมายความว่า มันจะเล่นจากอันนี้ก่อน พอนี้จบปุ๊บมันก็จะมาสองมาสามตามเนี่ย ซึ่งตรงนี้เราจะ ถ้าสมมติเราอยากจะเปลี่ยนลำดับมันนะเราก็สามารถ กดที่ กดที่เมนูตรงนี้ได้ให้มันย้าย กดตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะมากดตรง จะมากดตรงเมนูนี้ก็ได้ เราก็จะสามารถเรียง จัดเรียงใหม่ได้ในกรณีที่เรา เราเรียงผิดตั้งแต่ต้น นี่นักเรียนก็กดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี อย่างนี้มันก็จะมีลำดับมาให้เราตรงนี้ ลำดับตรงนี้มาให้เราเราสามารถใช้เมาส์เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ในการจัดลำดับใหม่ หรือว่าสะดวกสะดวกหน่อยก็กดไอ้ปุ่มย้ายตรงนี้ได้เลยย้ายไปก่อนหน้านี้กดเลื่อนไปเลื่อนมาได้นักเรียนก็ลองเล่นเล่นดู เดี๋ยวเราลองทดสอบดู เนี่ยพอสังเกตดูเวลากดเต็มจอเนี่ยตรงที่เราทำเมื่อกี้มันจะยังไม่ขึ้นมาจนกว่าเราจะกด กดปุ่มบนคีย์บอร์ดหรือว่าเราใช้ pointer พอเรากดไปหนึ่งทีเนี่ยชื่อเรื่องมันก็จะขึ้นมา อันนี้เราอาจจะใช้เชื่อมโยงระหว่างที่เราเราพูดก็ได้เราก็อาจจะพูด ชื่อเรื่องก่อนพอพูดปุ๊บเราก็กดมาจะได้ขึ้นมาจะได้ประสานกันพอดี พอเราพูดในเรื่องต่อไปปุ๊บเราก็กดอีกที มันก็ข้างล่างก็จะขึ้นมา มันทำให้งานนำเสนอมันดู ดูมีความ มีความชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าคำพูดกับภาพมันสอดคล้องกัน คือไม่ใช่ว่าอยู่ๆภาพมันโชว์ขึ้นมาหมดเลยแล้วเราพูดทีหลัง แต่ตอนที่เราพูดกับภาพมันขึ้นตรงกันอย่างนี้ งานนำเสนอก็จะดูน่าสนใจมากขึ้น คำสั่งใน PowerPoint จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่า PowerPoint ยุคใหม่ๆก็มักจะทำ จะมีเครื่องมือที่กระทัดรัดกระชับมากขึ้นไม่ได้เยอะ เหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าเขาเรียนรู้มาแล้วว่าเครื่องมือเยอะก็ บางทีมันก็จะใช้งานและเรียนรู้ยาก ส่วนเครื่องมือในเมนู หน้าแรกกับแทรกเนี่ยมันก็จะไม่ได้แตกต่างจาก Microsoft Word มาก นักเรียนเรียนรู้ Microsoft Word มาจากหน่วยแรกๆแล้วนักเรียนก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้ ใน PowerPoint ได้ ส่วนที่แตกต่างกันก็คือในหน้าออกแบบ กับการเปลี่ยนภาพเคลื่อนไหวนี่แหละครูก็จะให้นักเรียนลองลองเล่นดูในกิจกรรมที่หนึ่ง ว่ามัน พอนักเรียนลองลองเล่นลอง ลองผิดลองถูกนักเรียนก็จะจะมีความจดจำและจะใช้ได้ถนัด ส่วนรูปแบบ PowerPoint จะทำเป็นขนาด สี่ต่อสาม สิบหกต่อเก้า สิบหกต่อเก้า ก็คือนำเสนอในรูปแบบจอ wide screen นั่นแหละ เอาฉายโปรเจคเตอร์ รุ่นใหม่ๆหรือว่าขึ้นจอทีวีก็จะใช้ สิบหกต่อเก้า แต่ถ้าเอาขึ้นโปรเจคเตอร์รุ่นเก่า โปรเจคเตอร์รุ่นเก่าก็จะใช้ สี่ต่อสาม เวลากดปุ๊บเนี่ยจอจอก็จะแคบลง เดี๋ยวครูจะทำให้ดูเนี่ยนักเรียนสังเกตดูนี่ภาพก็จะโดนตัดเป็นอัตราส่วน สี่ต่อสาม แคบลงใช้สำหรับโปรเจคเตอร์รุ่นเก่า แต่สมัยนี้คงคงไม่ค่อยมีใครใช้กันแล้ว ต่อมากดที่ขนาดสไลด์ปุ๊บเรามาเลือกขนาดสไลด์แบบกำหนดเอง ไอ้ตรงนี้แหละที่ใช้สำหรับในการ ทำให้มันเป็นแนวตั้ง ไว้สำหรับนำเสนอด้วยแล้วก็บางทีเอาไปใช้สำหรับงานพิมพ์ เพราะว่าบางคนก็ใช้ PowerPoint ในการทำแผ่นพับโบชัวหรือว่า ประวัติส่วนตัวอย่างเงี้ยบางคนก็ ไม่ไม่ไม่ได้ใช้ Word อาจจะไม่ถนัด Word ก็มาใช้ PowerPoint ในการทำสื่อสิ่งพิมพ์เหล่านั้นได้ก็ได้เหมือนกัน ในสำนักงานหลายที่ก็ มีการใช้ PowerPoint ในการทำสื่อพวกนี้แหละ นักเรียนก็มาเลือกเป็นกระดาษ เอ สี่ ตรงนี้แล้วก็ตั้งเป็นแนวตั้ง พอกดตกลงปุ๊บเนี่ยก็กด กดคำว่าให้พอดี มันก็จะ ปรับรูปแบบให้เป็นกระดาษ เอ สี่ เราก็สามารถดำเนินงานต่อได้ โอเคหลักๆแล้ว PowerPoint ครูก็จะแนะแนวทางให้ประมาณนี้ก่อน หลังจากนั้นเดี๋ยวครูก็จะให้นักเรียนลองทำกิจกรรม สักชิ้นหนึ่ง นักเรียนก็จะได้ใช้เครื่องมือพวกนี้แหละ <coughs> ขอขออภัยครับ นักเรียนก็จะได้ใช้เครื่องมือพวกนี้แหละแล้วนักเรียนก็จะจดจำ นักเรียนก็จะทำงานได้ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปดูที่คู่มือแป๊บนึง ก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้กิจกรรมประวัติส่วนตัวครูก็จะให้ทำเป็นลักษณะนี้เลย ซึ่งเดี๋ยวครูก็จะขึ้นเป็นคลิปสอนให้ก่อน พอทำแบบนี้เสร็จปุ๊บครูก็จะให้นักเรียนลองออกแบบประวัติส่วนตัวด้วยตัวเองซึ่ง ซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้เป็นแบบในตัวอย่างอย่างนี้ก็ได้นักเรียนออกแบบได้ตามอิสระเลย แต่ก่อนหน้านี้นักเรียนจะต้องทำอันนี้ก่อนเพื่อที่ จะได้มีความเข้าใจในการใช้เครื่องมือ ในการออกแบบ การใช้เชฟพวกนี้แหละหลักๆแล้ว หลังจากนั้นกิจกรรมต่อมาครูก็จะให้นักเรียน นำ นำโครงงานที่นักเรียนทำในรายวิชา นักเรียนอาจจะใช้โครงงานที่ทำในรายวิชาครูก็ได้ หรือในวิชาครูคนอื่นก็ได้ นำโครงงานที่นักเรียนทำจาก Microsoft Word เอามาแปลงเป็น PowerPoint เพื่อที่จะเอามาขึ้นจอให้มัน มันเป็นงานนำเสนอที่ดูน่าสนใจมากขึ้น เราอาจจะใส่เนี่ย ใส่เป็น ใส่เป็นกระดาษ เอ สี่ เกี่ยวกับโครงงานก่อนแล้วก็อาจจะมีบางสไลด์ที่เราแทรก เป็นรูปภาพหรือวิดีโอ ให้มัน ให้เรามองภาพโครงงานนี้ชัดเจนขึ้น เดี๋ยวเราก็จะทำเป็นอันถัดไป หลังจากนั้นเราก็มาทำ แบบทดสอบท้ายบท ก็จะเป็นการจบหน่วยหน่วยนี้ ซึ่งครูคิดว่านักเรียนน่าจะได้คะแนนเต็มมาทุกคน โอเคถ้างั้นครูก็ขอตัดจบหน่วยเท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป โอเคสวัสดีครับ